สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทย จะพามาชมการทำงาน รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของมีอะไรมาเสนอ ตามมาชมนะครับ ตามมาครับ 1 span 2 span 3 span นะครับก็พาท่านผู้ชมมา ชม พื้น โอ้ยร้อนเหนื่อยด้วยนะครับ แต่แอดมินพยายามไม่เดินนะครับ ที่เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่คือเสร็จสมบูรณ์แล้ว นะครับ ก็รอ ลงหินลงหมอนลงวางรางได้เลย นะครับ นี่คือเสร็จสมบูรณ์แล้ว RB148 รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ พา ท่านผู้ชมมาชม ทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ในการบันทึกคลิปประวัติศาสตร์ในการสร้าง ทางรถไฟสาย เชียงรายนะครับ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงลำห้วยนะครับลำห้วย นะครับรถไฟก็ ยกระดับหน่อย นะครับ ประมาณนี้นะครับก็เก็บรายละเอียด เก็บ พื้นที่ เก็บพื้น ส่งออฟฟิศนะครับ ที่มองเห็นอยู่โน้นอุโมงค์อเมริกานะครับท่านผู้ชมนะครับ เห็นไกลๆนั่นนะอุโมงค์อเมริกา มีสิ่งกีดขวางก็ต้องใช้ ทดระดับเอานะครับทดระดับ ใช้เวลาไม่นานนะครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาชม พื้นที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ RB148 บ้านชนแดน ชนแดน ความกว้างซ้ายขวาก็7 เมตรนะครับ เนี่ยนะครับ ความกว้าง 7 เมตร ใกล้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับท่านผู้ชม นะครับการทำงานรวดเร็ว เก็บบันทึกภาพประวัติศาสตร์ไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ การเก็บพื้นสะพาน ยกระดับ รถไฟ ครับเสร็จนี่เราจะไป RB 137นะครับท่านผู้ชม นะครับเสร็จ RB 148เราก็จะไป RB 137 135นู่นแหละ นะครับงานก็อยู่ในช่วง อำเภองาวซะส่วนมากนะครับอำเภองาวลำปาง นะครับช่วงพะเยาเราก็ เสาก็ขึ้น บางจุดก็ขึ้นหมดแล้วนะครับก็ไล่เทหัวเพีย ไล่เทหัวเสาไล่เทหัวปิ้นกันไป นะครับ นี่คือภาพประวัติศาสตร์ช่องรถไฟไทยภูมิใจเสนอ นะครับ นี่นะครับต้องเก็บข้อมูลส่งออฟฟิศรถไฟ นะครับ เสร็จแล้วนายช่างเดินมาแล้วนะครับ เสร็จสมบูรณ์แบบ นะครับ มันเป็นช่วงสั้นๆนะครับท่านผู้ชมก็เลย ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ นะครับช่วงไกลๆก็โอ้โหเดินกันเหนื่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ชมคลิปต่อไปนะครับตามมาครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่องรถไฟไทยพบกันแล้วนะครับช่วงบ่ายๆเราอยู่กันที่บ้านชนแดน อำเภองาวลำปาง นะครับ ใช้เวลา ดึงตลับเมตรเพื่อที่จะเก็บ พื้นที่เทเสร็จแล้ว ครับก็พา เพื่อนท่านผู้ชมมา ชมช่วง สะพานยกระดับรถไฟ ช่วงบ้านชนแดนช่วงบ้านร้องอำเภองาวลำปาง นะครับทุกทีแอดมินต้องไปช่วยเขา ดึงตลับเมตรนะครับท่านผู้ชม ครับดึงตลับเมตรช่วยก็เลยได้ภาพที่ ค่อนข้างจะไหวนะครับเราเพื่อนๆ ก็ ติชมมานะครับวันนี้เรามาถ่ายอย่างเดียวนะครับ ถ่ายการทำงานก็จับ นะครับไม่ต้องเดินทำงานนะครับวันนี้มาขอถ่าย เก็บภาพสวยๆฝากท่านผู้ชมช่องรถไฟไทย เราอยู่กันที่ RB 147นะครับเสา 42 ต้นนะครับท่านผู้ชม RB 147บ้านร้องบ้านชนแดนอำเภองาว ลำปางนะครับ ก็เก็บภาพฝากท่านผู้ชมนะครับ พาเพื่อนๆมา ชมความคืบหน้านะครับของการ สร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ นี่ครับก็ได้ภาพที่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าแอดมินไม่ได้ ไปเดินช่วยดึงตลับเมตรนะครับ ก็ได้ภาพที่สวย นะครับ เนี่ยครับ บริเวณบ้าน ชนแดนนะครับ ไปได้ หลายเพี้ยแล้วนะครับ ก็ไล่ มาร์กจุดเอาไว้นะครับ ทุก5 เมตรมีเวลาว่างจากไปเช็คงานแล้วก็จะมาไล่เก็บ ส่งออฟฟิศ นะครับวันนี้ก็ได้ภาพที่สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมครับขอบพระคุณนะครับที่ สนับสนุน 2,000 Subscribe วันนี้พามาเปิดศักราช การ สร้างทางรถไฟ คลิป อัปเดตใหม่ล่าสุดวันนี้เลยครับ 2,000 Subscribe ฉลอง การ เก็บงานเทคอนกรีตด้านบนสะพานยกระดับรถไฟ ชมกันอย่างจุใจนะครับวันนี้ไม่มีภาพไหวมีไหวบ้างนะครับท่านผู้ชม มีไหวบ้าง ท่านพี่เขาบอกว่าพยายามเดิน น้อยๆนะครับเราจะได้ภาพ ที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะได้เป็นแฟนติดตามท่านผู้ชมได้เยอะขึ้นนะครับ ชมยาวๆนะครับ ช่างโอช่างเบียร์ช่างกมลช่างต่อยนะครับ ครับชมหลายๆมุมนะครับ เรา ก็ไล่ไป35 34 33 32 31ไล่ไปจนถึงเบอร์42นะครับ ด้านหลังจะเป็นเพียหนึ่งนะครับท่านผู้ชมด้านหลังเป็นเพียหนึ่ง ครับก็ไล่ไป จากเบอร์ เพีย3 3 3 1 3 3 3 1 3 2 3 4 3 5นะครับไล่ไปนะครับที่เสร็จแล้วนะครับที่เทพื้นเสร็จแล้ว ตรงไปนู่นก็จะเป็นอุโมงค์แม่กาพะเยาเขตร้อยต่อกันนะครับ วันนี้ก็พามาเก็บงาน ชนิดที่ ชมกันหลายๆมุมนะครับท่านผู้ชม นะครับชมกันหลายๆมุม ก็ยาวไปนะครับวันนี้ให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันยาวๆเนี่ยบรรยากาศรอบๆ แถว บ้านชนแดนครับ เป็น เขาเรียกอะไรคือ มะละกอครับชาวบ้าน ปลูกมะละกอ วันนี้จะได้ภาพที่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าแอดมิน ไม่ได้ เดินทำงานไปด้วยนะครับแอดมินพยายาม เก็บภาพรายละเอียด คลิปประวัติศาสตร์เพื่อไปฝากท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ชมหลายจุดนะครับ RB 147นะครับท่านผู้ชมเรามาเก็บพื้นคอนกรีต ครับ RB 147เสา42ต้นนะครับ วันนี้น่าจะได้ภาพที่ ท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับ เป็นการ เทพื้นที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ รอ วาง ลงหิน แล้วก็ไม้หมอนแล้วก็ ราง ตามสเต็ปไปนะครับยังใช้เวลาอีกนานนะครับท่านผู้ชม ตามไปครับ